สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูบอม วันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวคิดเกี่ยวกับโลจิสติกส์ทางการขนส่งและประเภทของการขนส่ง โดยมีสาระสำคัญดังนี้ 1. แนวความคิดเกี่ยวกับโลจิสติกส์ทางการขนส่ง 2. ประเภทของการขนส่ง แนวความคิดเกี่ยวกับโลจิสติกส์ทางการขนส่ง การจัดการขนส่ง Transportation Management หมายถึงการจัดการเคลื่อนย้ายสินค้า วัตถุดิบ เพื่อวัตถุประสงค์ในการขนส่งที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ผ่านการขนส่งในโหมดการขนส่งทางน้ำ การขนส่งระบบตู้คอนเทนเนอร์ การขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางราง การขนส่งท่อ การขนส่งทางบก การขนส่งผ่านโดรน นอกจากการขนส่งต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ยังต้องคำนึงถึงต้นทุนการขนส่งด้วย ประเภทของการขนส่ง การขนส่งแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ การขนส่งทางน้ำ การขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางบก การขนส่งทางราง และการขนส่งทางท่อ การขนส่งทางน้ำ Ocean or Water Transportation การขนส่งโดยใช้แม่น้ำ คลอง ทะเล เป็นตัวขับเคลื่อน การขนส่ง เคลื่อนย้ายสินค้าวัตถุดิบ การขนส่งทางน้ำ มักใช้กับการขนส่งสินค้าจำนวนมาก เนื่องจากต้นทุนในการขนส่งค่อนข้างถูกกว่าการขนส่งรูปแบบอื่น โดยมีข้อดีคือ ต้นทุนการขนส่งต่ำ สามารถขนส่งสินค้าได้จำนวนมาก สินค้ามีความปลอดภัย สามารถขนส่งสินค้าได้หลายประเภท และมีข้อเสียคือ การขนส่งใช้เวลานาน การขนส่งทางน้ำยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ สินค้ามาถึงช้ากว่ากำหนด การขนส่งขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ การขนส่งทางอากาศ Air Transportation การขนส่งสินค้าที่ต้องการความรวดเร็ว และการขนส่งที่ต้องการส่งไปยังพื้นที่ไกลๆ สินค้าที่ใช้รูปแบบการขนส่งนี้ ส่วนมากจะเป็นสินค้าที่มีราคาแพง สินค้าที่มีอายุสั้น สินค้าที่อ่อนไหวต่อสภาพอากาศ สินค้าที่มีขนาดเล็กน้ำหนักไม่มาก ข้อดีของการขนส่งทางอากาศคือ สามารถส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว สามารถกำหนดเวลาการขนส่งสินค้าได้ การขนส่งสินค้ามีความสะดวก ปลอดภัย สามารถขนส่งสินค้าในระยะไกลได้ ส่วนข้อเสียคือ การขนส่งมีข้อจำกัดในเรื่องของสนามบินในบางพื้นที่ อัตราค่าระวางการขนส่งสูง สามารถขนส่งสินค้าได้ไม่มาก การขนส่งสินค้าต้องเป็นขนาดไม่ใหญ่และน้ำหนักน้อย การขนส่งทางบก Road Transportation การส่งสินค้าที่ใช้ถนนเป็นหลัก การขนส่งรูปแบบนี้สามารถขนส่งสินค้าได้ถึงประตูบ้านผู้รับ โดยการใช้รถในการขนส่ง ซึ่งที่ไหนที่มีถนนสามารถนำสินค้าเข้าไปส่งถึง และเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้รับสินค้า ข้อดีคือ สามารถส่งสินค้าได้ตามความต้องการ สามารถกำหนดเวลาการขนส่งสินค้าได้ สามารถขนส่งสินค้าได้หลากหลาย สามารถขนส่งสินค้าได้ทุกพื้นที่ที่ถนนเข้าถึง การขนส่งสินค้ามีความปลอดภัย และข้อเสียคือ ต้นทุนการขนส่งแปรผันตามราคาน้ำมัน ความปลอดภัยของสินค้า การขนส่งอาจเกิดอุบัติเหตุบ่อย อัตราค่าขนส่งค่อนข้างสูง การขนส่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ การขนส่งทางราง Rail Transportation การขนส่งผ่านทางรถไฟ รถไฟความเร็วสูง ในการขนส่งรูปแบบนี้จะขนส่งผ่านขบวนรถไฟเป็นหลัก สามารถขนส่งได้เฉพาะพื้นที่ที่มีสถานีรถไฟตามจังหวัดต่างๆ ในแต่ละขบวนก็จะมีตู้สินค้าต่อกันไป โดยที่สามารถขนส่งกี่ตู้สินค้าก็ได้ มีตารางเวลาเดินรถไฟที่ชัดเจน ข้อดีของการขนส่งทางรางคือ สามารถส่งสินค้าได้ทุกสภาพอากาศ สามารถกำหนดเวลาการขนส่งสินค้าได้ อัตราค่าขนส่งถูก การขนส่งสินค้ามีความปลอดภัย สามารถขนส่งสินค้าได้ครั้งละมากๆ ส่วนข้อเสียคือ ต้นทุนการขนส่งแปรผันตามราคาน้ำมัน ความปลอดภัยของสินค้า การขนส่งอาจเกิดอุบัติเหตุบ่อย อัตราค่าขนส่งค่อนข้างสูง การขนส่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ การขนส่งทางท่อ Pipeline Transportation การขนส่งสินค้าผ่านการใช้ท่อเหล็ก สินค้าที่นิยมใช้การขนส่งทางท่อได้แก่ของเหลว น้ำมัน ก๊าซ สินค้าเทกองบางประเภท เช่นธัญพืช ข้าว สินค้าเกษตร ลักษณะขนส่ง จะทำการนำสินค้าส่งผ่านทางท่อที่สร้างขึ้น ตามเส้นทางที่กำหนด การขนส่งทางท่อมีข้อดีคือ ปลอดภัยจากการขโมยสินค้า สามารถขนส่งสินค้าได้ในทุกสภาพอากาศ สามารถกำหนดเวลาในการขนส่งสินค้าได้ สามารถขนส่งสินค้าได้ แม้ไม่มีการควบคุม ส่วนข้อเสียคือ การขนส่งมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ มีการลงทุนสูงในการขยายเส้นทางการขนส่ง ท่อส่งสินค้าต้องมีการซ่อมบำรุงเสมอ และการขนส่งสินค้าจำกัดประเภทสินค้า เป็นยังไงบ้างครับ กับสาระดีๆจากครูบอม ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่กับหน่วยการเรียนรู้ต่อไป สวัสดีครับ